ซอยจุเพียๆๆเห็นบ่นี่แจ่วเฮ็ดแล้วนี่แจ่วต้องเหนียวแบบนี้ ส่วนเนื้อซอยไปแล้วเดี๋ยวเราสิ นี่เนื้อเราซอยไว้แล้ว บัดนี้เราสิซอยซุมนี้โรยหน้ามันเพื่อความหอมบ่ให้มันคาว ดับคาวสักหน่อยพี่น้อง แนวดับคาวก็มีอยู่เดะหั้นนะ เดี๋ยวสิให้ชม แต่ตอนนี้ โรยโรยไปพี่น้องโรยไป เนื้อสิได้ แต่งหน้าด้วยหอม นี่ example บ่ example บ่เพิ่นว่า นี่
ไป
เพิ่นน่ะ แจ่วเหนียวตุยๆเพิ่นน่ะ สิได้เลียนิ้วพุ่นล่ะ แจ๋ว เดี๋ยวบัดนี้นี่แนวดับคาวครับ ขาดบ่ได้คือแนวดับคาวพี่น้อง น้ำใสใจจริง บ่มีผิดหวัง ดึกยามใดเมายามนั้นแนวดับคาว ว้าวเอาบ่ว่าพอควางพุ่น
อืม
เอา โอ้อันนี้ยังนี่วะมึงดูนี่แดงครึ่งนี่ มึงดู โอ้ย อันนี้ก็บ่ใหญ่พี่น้อง เอาดับข้าวกันดับข้าวกัน เอ้ย <laughs> ว้าว ว้าบัดนี้ นั่นน่ะหั่นน่ะเขาว่า อันนี้ เลือดมีบ่มีวะเดี๋ยวรอยเลือด
เบิดละ
บ่เอาต้มปรุงต้ม
เอาชิมมึงดู
อันนี้ก็เรียกว่ากินสดๆพี่น้อง ก้อย เดี๋ยวอันนี้ต้ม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  ต้มเครื่องในเดี๋ยวเราจะปรุงต้มกัน ถอดออกมาเอาแต่ พอได้สดก่อน กินลาบกินก้อยมันต้องมีต้ม มาตั้งที่ใส่มาสิยากภาษาปรุงต้มใส่พริกจักหน่อย ใส่หลายมันเผ็ดเพิ่นว่า ต้มแซ่บเขาว่านี่มะนาวลงจั๊วะมะนาว ยำมันบ่สมก็ใส่อีกจักหน่อย ใส่บักนาวลงไป น้ำปลาจักหน่อย ปลาจักหน่อย รสดีใส่จักหน่อย เนี่ยเขาเอิ้นปรุงต้ม ต้มแซ่บพี่น้อง หอมโหยลงไปนั่น หอมโหยลงไป ซ้ำนี่มันก็แม่นต้มแล้ว พี่น้องเอ้ยเอาซิมมาก่อน มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่นัวตัวนี้ น้ำปลาลงไปอีก บ่คักใจบ่เนี่ย อันน่ะ มะนาวลงไป บัดนี้แซ่บแท้เมื่อกี้มันบ่แม่นต้มแซ่บบัดนี้แซ่บ เดี๋ยว แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้
จวดบัดนี้จวด
จวดจวดเบิ่งนี่นี่นี่มามาพี่มาเบิ่งใกล้ๆพี่อา บ่ได้กินจะฟ้าวตายพี่น้องเอ้ยจุ นี่ไง
ไฟไหม้ขวนสดเอาผักกระเดาหักเข้าไป
นี่ข้าวเหนียว
นั่น
คักแซ่บพี่น้อง ผักมีสี่ใบ บ้านห้อง บ่ได้กินจะฟ้าวตาย ขาดบ่ได้คือนี่ เดี๋ยว